ป้าข้างบ้าน แกมาบูลลี่ฉันเหรอ แกบอกว่าฉันทำผมสีชมพู ฉันจะทำ แล้วคนมันสวยอะ เดี๋ยวพวกแกชอบว่าคนนู้นคนนี้ สงสัยเป็นต่อมทับทิมอักเสบแน่เลย โคตรเหม็นเลย สงสัยเมื่อเช้าเราจะกินไข่เยอะไป เดี๋ยวถ้าเป็นมาบูลลี่ฉัน เดี๋ยวฉันปล่อยให้แกได้ใจไปก่อน แต่ถ้าแกปล่อยรถจิตเมื่อไหร่ ฉันจะหัวเราะแกให้หนักเลย เสียเวลาจริงๆ ไปทาสีต่อดีกว่า พวกบูลลี่ มันเหม็นจังวะ